สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เราไปแก้ท่อตันกันนะครับ ท่อตันของอ่างล้างจานนะครับ แต่ปัญหาของลูกค้าเนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดที่ชั้นหนึ่งนะครับ ปัญหาลูกค้าไปเกิดที่ชั้นสองครับ น้ำห้องน้ำของชั้นสองไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าปัญหาของลูกค้าเป็นอย่างไร เพราะอะไรนะครับ วันนี้ไม่ได้เกิดที่ชั้นหนึ่งนะครับ บอกเลยนะครับ ปัญหาไปเกิดที่ชั้นสอง เพราะอะไรครับ ไปชมกันครับ ครับ ก่อนจะรับชมวิดีโอนี้ไปรับชมที่วิดีโอ สามร้อยสี่สิบ กันก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นสภาพของชั้นสองนะครับ
เลย
อืมอืมอืม
ไม่ให้มันไหล มันก็เลยทะลักขึ้นไปข้างบน ถ้าปกติพอมันไหลเนี่ย ผมจะเรียกช่างแล้ว ผมจะเรียกช่างมามาตักคราวที่แล้วอ่ะคราวที่แล้ว
อ่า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 คราวที่แล้วครับผม
อ่า มันมันมันก็จะไหล ผมก็เอาไปทิ้ง
อืม ปัญหาของคุณท่านคือหนึ่งบ่อหลังบ้านนะครับ ด้วยคุณท่านเนี่ย
เนี่ยเนี่ยฝาเนี่ยอ่า
ก็คืออ่า คุณท่านไม่ได้เปิด คุณท่านซื้อฝาพลาสติกมา แล้วคุณท่านเปิด
อ่า
เปิดตักหรือเปล่า
ไม่ได้ตักเลย
อ่า ไม่ได้ตักเลย นี่คือหนึ่งปี ที่คุณท่าน อ่า ซื้อฝาอุ้ย กรอบอ้าว
เนี่ย ผมไปซื้อฝานี้มา
อ่า อ่า
ว่าจะมาปิด
อ่า
คนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมดูให้
ไอ้ไอ้เรามันแก่มันมัน
อ่าอ่าใช่ นั่นแหละ อ่ะ ซื้อฝาพลาสติกมาจะมาปิด แต่ซื้อฝามาแต่ไม่ได้ใส่
ไม่มี ไม่มีปัญญา
แล้วฝาปูน
<laughs> ก็ยัง
ก็ยกไม่ได้
ก็ยกไม่ไหว
อ่า นะ เพราะเนื่องจากเอาเราเป็นสว
เออ
นะ ทีนี้ ถ้ากับว่าบ่อนี้ในหนึ่งปีที่วันนั้นเนี่ยเรามาทำกัน เอ่อ เราไม่ได้ คุณลูกค้าไม่ได้ใช้ระบบ jet cleaning
อ่า
เป็นแค่การทะลวงธรรมดา
อ่า
นะ ทะลวงธรรมดา อ่ะ เอ็มมาเปิดฝา
สองคนสอง
เอ็ม เอ็ม
สองคน
นี่นะครับ อ่ะ หนึ่งปีนะครับผม นะ ลูกค้าไม่ได้ตักไขมันเลยนะครับ นะ อ่า นะครับ นี่เยอะกว่าเดิมนะครับ ในหนึ่งปีนี้ในผ่านที่ผ่านมานี่เยอะกว่าเดิมนะครับ เยอะกว่าเดิม เอ็มปิดพลาสเตอร์ลูก เอาปิดพลาสเตอร์ให้ลูกก่อน อ่า นะครับ นี่คือหนึ่งปีนะครับ อืม หนึ่งปีนะครับ อืม โอเคครับ
อ๋อมันมีท่อออกไปเหรออ๋อมันมันตามทางออกด้วย
ใช่ครับผม ครับ เดี๋ยวสังเกตกันดีๆนะครับ นะครับ สังเกตกันดีๆนะครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับน้ำดันจากทางด้านท่อทางออกนะครับเข้ามานั่นแสดงว่าท่อของห้องน้ำชั้นสองต่อร่วมกันกับท่อทางออกของบ่อดักไขมัน เพราะฉะนั้นเมื่อใช้งานนะครับของ ห้องน้ำชั้นสองจะทำให้กระแสน้ำตีกลับเข้ามาที่ บ่อดักไขมันนะครับทำให้ไขมันหรือเศษตะกอนไม่ออกไปนะครับ นะครับอันนี้คือปัญหาหลักที่ลูกค้าพบเลยนะครับส่วนเรื่องของการทำความสะอาดเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับวันนี้เราไม่ได้ถ่ายกันจนจบนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยกับ ช่างเอ็มนะครับก็ ไม่ได้ถ่ายกันต่อนะครับแต่ก็ลุยจนจบนะครับสำหรับลูกค้าก็ได้ผลงานออกไปในระดับหนึ่งนะครับจะเห็นนะครับนี่หนึ่งปีนะครับรอบๆบ่อเป็นอย่างนี้นะครับ